สวัสดีครับทุกคน ผมโจจากช่อง POPOB Channel ครับ วันนี้โจมีข่าวสมาร์ทโฟนที่ต้องบอกว่าแรงแบบฉุดไม่อยู่จริง ๆ โดยเฉพาะกับแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องนวัตกรรม และความล้ำของเทคโนโลยีอย่าง vivo ที่ล่าสุดเปิดตัว vivo X สามร้อย Series ออกมาทำตลาดอย่างยิ่งใหญ่ ทั้งรุ่น X สามร้อย และ X สามร้อย Pro ซึ่งแค่เปิดตัววันแรก ก็ทำยอดขายพุ่งทะลุสถิติเดิมของค่ายไปแบบสุดปังเลยครับ รอบนี้ vivo ไม่ได้มาแค่สเปคแรงเท่านั้น แต่ยังพัฒนาในจุดที่แฟนๆ รอคอย ทั้งระบบกล้องที่อัปเกรดใหม่หมด หน้าจอที่สวยและลื่นกว่าเดิม รวมถึงแบตเตอรี่ที่อึดจนหลายคนต้องร้องว้าว และแน่นอนว่าจุดเด่นของตระกูล X Series ยังอยู่ครบ นั่นคือดีไซน์ระดับพรีเมียม การถ่ายภาพระดับเรือธง และการใช้งานที่ตอบโจทย์ทุกสาย ไม่ว่าจะเล่นเกม ถ่ายรูปหรือทำงาน ข่าวนี้บอกเลยครับว่า vivo กำลังกลับมาทวงบัลลังก์สมาร์ทโฟนเรือธงตัวจริงแบบเต็มตัว เอาละครับ เดี๋ยวโจ้พาไปดูรายละเอียดกันว่าเจ้า X สามร้อย และ X สามร้อย Pro ทำไมถึงกลายเป็นสมาร์ทโฟนที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ ไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ก่อนครับ vivo X สามร้อย Series มาพร้อมรูปลักษณ์ที่เรียบหรู แต่ดูพรีเมียมสุดๆ ตัวเครื่องบางเบา ใช้วัสดุระดับเรือธง ทั้งกระจกและเฟรมโลหะ ที่ให้สัมผัสแน่นมือ มีให้เลือกหลายเฉดสีที่สะท้อนความหรูหราในสไตล์ของ vivo อย่างแท้จริง จุดที่หลายคนพูดถึงมากที่สุด คือกล้องหลังชุดใหม่ ที่ทาง vivo พัฒนาร่วมกับแบรนด์กล้องชั้นนำ โดยเฉพาะในรุ่น X สามร้อย Pro ที่ใช้เซ็นเซอร์ LUT ความละเอียด ห้าสิบ เอ็ม พี แบบ Ultra Vision พร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ระดับโปร ถ่ายกลางคืนได้คมชัดสุดๆ และยังมีเลนส์ซูม telephoto ที่ซูมได้ไกล โดยไม่เสียรายละเอียด เรียกได้ว่าถ่ายได้แทบทุกสถานการณ์ ด้านหน้าจอของ X สามร้อย Series ก็จัดเต็มด้วยจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด คิว เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้ภาพลื่นไหล สีสันสดใส และรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus เหมาะทั้งดูหนัง เล่นเกม หรือทำงานกราฟิก ส่วนประสิทธิภาพไม่ต้องพูดถึง เพราะมาพร้อมชิปเซ็ต Dimensity เก้าพันสี่ร้อย รุ่นใหม่ ที่แรงและประหยัดพลังงานขึ้นกว่ารุ่นก่อน พร้อมระบบระบายความร้อนขั้นสูง ใช้งานหนักแค่ไหนก็เอาอยู่ เรื่องแบตเตอรี่ก็น่าทึ่งมากครับ vivo จัดให้แบบ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์พร้อมระบบชาร์จไว ร้อย วัตต์ ที่ชาร์จเต็มในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น แถมยังมีระบบ เอ ไอ ควบคุมอุณหภูมิ และยืดอายุแบตให้ใช้งานได้นานขึ้นอีกด้วย ทั้งหมดนี้ทำให้ vivo X สามร้อย และ X สามร้อย Pro กลายเป็นสมาร์ทโฟนที่ได้รับกระแสตอบรับดีมากในจีน และมีแนวโน้มจะเปิดตัวในตลาดโลกเร็วๆนี้ ซึ่งแฟนๆ vivo ในไทยก็คงต้องจับตาไว้ให้ดี เพราะถ้าเข้ามาจริง รับรองว่าเป็นหนึ่งในเรือธงที่น่าจับตามองที่สุดของปีแน่นอนครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวอัปเดตจากโจ้ครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน โจพนักงานใหม่จาก POPOB Channel เองครับ วันนี้โจมีเรื่องเล็กๆ แต่อยากชวนให้ฟังด้วยใจมากๆเลยครับ หากคุณชอบเนื้อหาที่โจเล่าในช่อง หรือรู้สึกว่าโจช่วยเติมแรงบันดาลใจ เติมรอยยิ้มเล็กๆ ให้ในแต่ละวัน โจอยากขอฝากร้าน shopee ไว้ในใจของทุกคนด้วยครับ ร้านของเราเป็นร้านเล็กๆ ที่ตั้งใจคัดสรร ของกิน ของใช้ ของจุกจิกน่ารักนักๆ ทั้งขนมอร่อยๆ ของใช้ในบ้าน และของดีราคาน่ารักที่เราจัดส่งเองทุกชิ้น เพื่อให้ทุกคนได้ของดี และยังได้สนับสนุนค่าขนมให้กับโจและทีมงานเบื้องหลังไปพร้อมกัน ทุกออเดอร์คือหนึ่งแรงใจสำคัญ ที่ทำให้พวกเรามีกำลังใจทำคอนเทนต์ดีๆต่อไป หากใครอยาก support ช่อง หรืออยากสนับสนุนโจ้เล็กๆ น้อยๆ แค่แวะเข้ามาเลือกของในร้านก็เป็นการช่วยมากกว่าที่คิดครับ ลิงก์ร้าน shopee ของเราอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ขอบคุณล่วงหน้าทุกคนที่แวะเข้ามาอุดหนุน และที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จากใจโจ้ POPOB Channel